ในคลิปนี้มาพบกับการวิ่งแข่งขันของแก๊ง zoonomaly แก๊งเก่าปะทะกับ zoonomaly แก๊งใหม่ ใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากัน แต่ว่าก่อนอื่นนะครับแก๊งของ zoonomaly ก็มีปริศนาให้กับน้องๆอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือสามบวกสามบวกสามเท่ากับเท่าไรเอ่ยสำหรับคนไหนที่รู้คำตอบช่วยคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนช่วยไขปริศนาให้กับ zoonomaly กันด้วย และก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคน เรามาดูการแข่งขันของแก๊ง zoonomaly กันเลย Let's go สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับแก๊งของ zoonomaly ร่างเก่าจะมาวิ่งแข่งขับ zoonomaly ร่างใหม่นะครับทุกคน ซึ่งตัวแรกที่จะแข่งนั่นก็คือเจ้าปีศาจนก zoonomaly วิ่งแข่งกับเจ้ากบ zoonomaly ว่าแต่ใครจะชนะ โอเค เรามาดูกันเลยสาม สอง หนึ่งไปเลย สู้เขาเจ้ากบโอ้โหเรียบร้อยเจ้ากบโดนจิกเออไม่แกจะจิกฉันทำไมโอ้โหแห่แกวิ่งแพ้ฉันแล้วไอ้เจ้ากบกระจอกฉันคือนกแห่ง zoonomaly ที่แข็งแกร่งกว่าแก อ่ารอบแรกนะครับไอ้เจ้านก zoonomaly เป็นผู้ชนะ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าหมีแห่ง zoonomaly วิ่งแข่งกับอ้าวไม่ใช่นี่หว่าโทษทีละกันฉันคือหมีใช่ไม่ใช่หมูเออไอ้เจ้าโอ้เหมือนหมีเหมือนหมูเลยครับโอเคอันนี้คือเจ้าหมี zoonomaly วิ่งแข่งกับไอ้เจ้าหมูแห่ง zoonomaly นะครับทุกคนอ้าวว่าแต่ใครจะชนะเอ่ยแฮ่ๆต้องฉันอยู่แล้วที่จะต้องวิ่งชนะไอ้เจ้าหมูตัวนี้ สาม สอง หนึ่ง let's go สู้เขาเจ้าหมี เฮ้ๆจะหนีไปไหนฉันจะกินแก ไอ้เจ้าหมีมานี่นี่แน่เอามีดทิ่มแกหนึ่งทีนี่มานี่จะหนีฉันไปไหนจ้าแกวิ่งไม่สู้ฉันเหรอโอ้โหเส้นชัยของเราอยู่นู่นเลยนะครับทุกคนแต่ว่าผู้ที่ชนะในรอบนี้นั่นก็คือไอ้เจ้าหมูแห่ง zoonomaly เฮ้ๆนี่แน่นี่แน่ทีมทีมกินซะเลย ฉันคือวัวแห่ง zoonomaly วันนี้จะมาขอท้าวิ่งแข่งกับเจ้าสลาม zoonomaly อ่าและนี่ก็คือเจ้าสลามตัวใหม่นะครับทุกคนที่จะมาวิ่งแข่งกับเจ้าวัว zoonomaly แล้วใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากัน สาม สอง หนึ่ง let's go วิ่งโอ้ยโอ้ย โทษทีละกันนะเจ้าวัวแกแพ้ฉันแล้วนี่แน่ฉันจะกินแกโอ้โหสรุปแล้วนะครับไอ้เจ้าสลามตัวใหม่ zoonomaly วิ่งเร็วกว่าเจ้า วัว zoonomaly โอ้โหโดนโดนต่อยรัวๆเลยรอบนี้ก็จะเป็นช้าง zoonomaly ตัวเก่าปะทะกับช้างแห่ง zoonomaly ตัวใหม่ แล้วใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากัน สาม สอง หนึ่ง let's go ไปเลยเจ้าช้างสู้เขาโอ้ยช้างสองตัวนี่หว่าเออฮ่าฮ่าโทษทีละกันฉันยังคือตำนานของช้างที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกโอ้ ช้าง zoonomaly ร่างเดิมนะครับวิ่งได้เร็วกว่าร่างใหม่เย้ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าปาปิรันยาแห่ง zoonomaly วิ่งแข่งกับเจ้าจระเข้อ่ารอบนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำนะครับวิ่งแข่งกันนะครับโอเคว่าแต่ใครจะวิ่งชนะในรอบนี้สามสองหนึ่งไปเลยฮ่าจะหนีไปไหนไอ้เจ้าปาปิรันยามานี่ฉันจะกินแกแกจะหนีฉันไปไหนโอ้โหรอบนี้ไอ้เจ้าปาปิรันยาวิ่งได้เร็วกว่าไอ้เจ้าจระเข้ zoonomaly เห็นเห็นเลยนะครับทุกคนอ่าโทษทีละกันนะจระเข้ฉันขอวิ่งเข้าเส้นชัยก่อนละกันฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือผู้ที่ชนะแก รอบนี้ก็จะเป็นเจ้ายีราฟ zoonomaly ตัวเดิมปะทะกับเจ้าหอยทากตัวใหม่โอ้โห หอยทากโคตรโหดเลยว่าแต่ใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากันนะ สามสองหนึ่งไปกันเลยวิ่งถึงฉันจะเป็นหอยทากแต่ว่าโทษทีละกันนะยีราฟฉันวิ่งได้เร็วกว่าแกโอ้โหไปไหนแล้ววะเนี่ยไอ้เจ้าหอยทากเฮ้ยไปนู่นแล้วครับทุกคนโอ้ยหอยทากมาแล้วโอ้ยหอยทากโคตรโหดเลย เฮ้ยจะหนีไปไหนเจ้ายีราฟนี่ยอมเดี๋ยวนี้นี่แน่ฉันจะกินแกนี่แน่โอ้โหเรียบร้อยผู้ที่ชนะก็คือเจ้าหอยทากแห่ง zoonomaly รอบนี้ก็จะเป็นเจ้าโคอาล่า zoonomaly ปะทะกับเจ้าเออไอ้แกคือใครวะเนี่ยฉันคือปีศาจเม่นฮ่าฮ่าฮ่าร่างใหม่ของฉันโคตรเท่ไปเลยอ่าน่าจะเป็นปีศาจเม่น zoonomaly ครับทุกคนโอเคเรามาดูกันนะครับว่าใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากันสามสองหนึ่งไปเลยโคราสู้เขาจะรีบไปไหนนี่แน่ นี่ไอ้เจ้าโคราแกมาเป็นลูกน้องฉันซะดีๆนี่แน่ต่อยหลังหักซะเลยโอ้โห ต่อยโคตรรัวนะครับไอ้ตัวนี้โหดจังวะเนี่ย ต่อมาก็จะเป็นเจ้ากิ้งก่า zoonomaly ปะทะกับเจ้างู zoonomaly โอ้โหเจ้างูน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยแล้วใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากัน สามสองหนึ่ง let's go สู้เขาโอ้ยเดี๋ยวเจ้างูวิ่งเร็วจังวะเนี่ยเฮ้ยงูมาแล้วไม่งูโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหโดนฉกไปหนึ่งทีนะครับสรุปแล้วไอ้เจ้าปีศาจงู zoonomaly วิ่งเร็วจากกว่าเจ้ากิ้งก่านะครับโอ้โหนี่ขนาดคิดว่าเจ้ากิ้งก่าวิ่งเร็วแล้วงูวิ่งเร็วกว่าโอ้โหโหดเกินเจ้างู ต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้าลิง zoonomaly วิ่งแข่งกับเจ้าเออแกคือใครวะเนี่ยฉันคือจิงโจ้ zoonomaly ฮ่าฮ่าปีศาจจิงโจ้ไงโอ้โหน่าจะเป็นปีศาจจิงโจ้นะครับทุกคนมีสามตาด้วยแล้วก็มีกระเป๋าหน้าท้องแต่ว่าเป็นปากนะครับโอเคว่าแต่สองตัวในใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากัน สามสองหนึ่งไปกันเลยเจ้าลิงมันมาแล้วโอ้โห วิ่งเร็วเกินเจ้าจิงโจ้โอ้โหเรียบร้อยนี่แน่นี่แน่ฉันจะกินแกนี่กระโดดเทเทโอ้โหต่อยรัวเกินดิโอ้โหต่อยแบบว่าแทบไม่ให้พักเลยนะเนี่ย ต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้านกกระจอกเทศวิ่งแข่งกับอาตืบไอ้เจ้าเออแกคือใครแมงกะพรุนอ่าน่าจะเป็นแมงกะพรุนนะครับโอเคหรือว่าปลาหมึกก็ได้น่าจะเป็นแมงกะพรุนมากกว่าว่าแต่ใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากันในรอบนี้สามสองหนึ่งไปกันเลยเจ้านกกระจอกเทศสู้เขาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเร็วจังวะเนี่ยเอ้ยเจ้าแมงกะพรุนวิ่งเร็วเกินโอ้โหนี่แน่ ฉันคือสัตว์ที่อยู่ในน้ำแต่ถ้าอยู่บนบกแล้วฉันจะวิ่งได้เร็วมากๆเลยโอ้โหอ่ะวิ่งต่อเจ้ากระจอกเทศวิ่งต่อวิ่งหนีหนีหนีโอ้โหไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับเฮ้ยมาแล้วโอ้โหไม่น่าจะทันในโอ้โดนมันต่อยรัวๆนะครับทุกคนเอ้ยเรียบร้อยไม่รอด ต่อมาก็จะเป็นเจ้ากระต่าย zoonomaly วิ่งแข่งกับเจ้าเออเอออันนี้ก็น่าจะเป็นเอเลี่ยนนะครับเนี่ยฮ่าโอ้ยตัวนี้น่ากลัวมากๆเลยมีปากที่กว้างมากๆนะครับแล้วก็มีลูกกระตาสองลูกกระตาอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคมามาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในรอบนี้สามสองหนึ่งไปกันเลยเจ้ากระต่ายไหนมาแล้วเอเลี่ยนมาแล้วโอ้โหจะหนีไปไหนกระต่ายมานี่ฉันหิวฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยฉันขอกินเนื้อของกระต่ายได้ไหมโอ้โห เจ้ากระต่ายก็ยังถือว่าวิ่งได้เร็วกว่าเอ้าเดี๋ยวนะติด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 เพื่อนเข้าใจเข้าใจเออเรียบร้อยโอ้เจ้ากระต่ายเข้าเส้นชัยไปก่อน ต่อมาก็จะเป็นเจ้าสลาม zoonomaly ตัวเดิมปะทะกับเจ้าแมงมุม zoonomaly โอ้โห เร็วใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากันล่ะเนี่ย สามสองหนึ่งไปกันเลยวิ่งเจ้าสลามสู้เขาโอ้ยสลามรอฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะปล่อยใยใส่แกเอ้ยสลามขอวิ่งก่อนละกันโอ้ยเจ้าสลามนี่คือวิ่งได้เร็วมากๆนะครับอาตือเรียบร้อยเข้าเส้นชัยไปก่อนเจ้าแมงมุม zoonomaly ต่อมาก็จะเป็นเจ้าบอสแมว zoonomaly วิ่งแข่งกับเจ้ากระทิง zoonomaly โอ้โหกระทิงดูโคตรดุเลยโอ้ยไอตัวนี้น่ากลัวนั่นเนี่ยโอเคว่าแต่สองตัวนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ สามสองหนึ่งไปกันเลยจะหนีไปไหนไอ้เจ้าแมวกระจอกฉันจะวิ่งไล่ขวิดแกฮ่าฮ่าโอ้โหเจ้ากระทิงวิ่งโคตรเร็วเลยนะครับทุกคนเฮ้ยกระทิงจะวิ่งถึงหรือยังฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยกระทิงมาแล้วเพื่อนเข้าใจไปก่อนเออติดโอ้เรียบร้อยโดนกระทิงพุ่งชนเอ้ยโอ้กระทิงวิ่งเร็วมากนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าบอสแมวก็ยังชนะอยู่ดีฉันไม่ยอมนี่ฉันชนแกโอ้โหเดี๋ยวนะกระทิงโคตรเกินโอ้นี่แน่โอ้โหชนกันได้เลยนะครับนี่อ่าฉันไม่ยอมฉันจะวิ่งแพ้แต่ว่าฉันสู้ไม่แพ้แกแล้วโอ้นี่แน่นี่แน่โอ้โหโหดเกินยอมแล้วเพื่อนเจ้ากระทิงโอ้นี่แน่พุ่งใส่อย่างเดียวเลยเจ้ากระทิงเออ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าปีศาจแมวนะครับเออแต่ว่านี่อะไรวะเนี่ยอ่านี่คือคุกกี้ของฉันเองโอ้โหปะทะกับเจ้าปีศาจยักษ์อ้วนกินคุกกี้โอ้โห คุกกี้มาถึงนี่เลยเหรอเนี่ยโอเคเรามาดูกันนะครับว่าสองตัวนี้ใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากัน สาม สอง หนึ่งไปกันเลยโอ้ยมันมาแล้วเพื่อนสู้เข้าไอ้เจ้าบอสแมววิ่งโอ้โหเดี๋ยวเราวิ่งเร็วจังวะเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดมันตัวอ้วนนะครับวิ่งโคตรเร็วเลยนะครับเฮ้ยปีศาจยักษ์กินคุกกี้มาแล้ววิ่งหนีไอ้เจ้าแมวเฮ้ยวิ่งอ่าฉันเข้าเส้นชัยก่อนขอโทษทีละกันนะเจ้าปีศาจคุกกี้ฉันคือผู้ชนะฉันไม่ยอมนี่ฉันจะเอาแกมากินแทนคุกกี้โอ้โหนี่ต่อยรัวๆอ่ะยังไงอ่านี่นี่แน่แน่โอ้ยทุกคนมันต่อยรัวๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองสู้กลับไปสินี่แน่นี่แน่สู้กัดนี่แน่มาดิมาดิสู้กลับเว้ยสู้กลับเว้ยอ้าวเราแพ้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้าแมงมุมขายาววิ่งแข่งกับเจ้าสลามโอ้สลามตัวใหม่ดูโหดมากๆเลยแล้วใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากัน สาม สอง หนึ่งไปเออเอ้ยเดี๋ยวๆโอ้ยสลามมาแล้วครับทุกคนเฮ้ยเจ้าสลามก็วิ่งเร็วเหมือนกันนี่นะโอ้ยบายสลามแกหยุดเดี๋ยวนี้ฉันขอวิ่งเข้าเส้นชัยก่อนฮะโทษทีละกันฉันจะไล่กินแกนะไอ้เจ้าแมงมุมเนื้อของแกน่าอร่อยดีเออเรียบร้อยไอ้เจ้าแมงมุมเข้าเส้นชัยก่อนนะครับแต่ว่าเจ้าสลามมันไม่ยอมโอ้โหมันวิ่งไล่อยู่โอ้โหสลามกับแมงมุมน่าจะวิ่งได้เสมอกันแน่เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้า zoo creeper และตัวสุดท้ายปะทะกับเจ้าปีศาจเม่นสามนิ้วใครจะชนะในรอบนี้ สาม สอง หนึ่งไปกันเลยสู้เขา zoo creeper จะหนีไปไหนเจ้า zoo creeper รอฉันก่อนอ่าฮะโอ้โหเจ้า zoo creeper วิ่งได้เร็วกว่านะครับไอตัวนั้นคือแบบว่าวิ่งได้ตุ้มเตี้ยมากๆโทษทีละกันนะเพื่อนฉันเข้าเส้นชัยได้ก่อนและแล้วเจ้า zoo creeper ก็เป็นผู้ชนะโอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย